ติดตั้ง แผง โซล่าเซลล์ไฟทาง แห่งสำนักสงฆ์แม่สะกัว ทั้งหมด หกต้นด้วยกัน นั่นนี่เป็นต้นที่หนึ่ง แล้ว ก็จะดูว่า ประสิทธิภาพของการใช้งาน จะดี มากน้อยเท่าไหน ก็ต้องขึ้นอยู่กับ เย็นวันนี้ ที่จะสามารถ ตรวจสอบ ถึงความ ใช้งาน ได้อย่างมีประสิทธิภาพ อย่างไร นี่ก็เป็นต้นที่สองหน้ากุฏิ ตรงศาลา ก็จะมีอีกต้นหนึ่ง หน้าศาลา เป็นต้นที่สาม แล้วตรงนี้ก็เป็นต้นที่สี่ ต้นที่ห้าก็อยู่ข้างศาลา ข้างห้อง สรงน้ำพระ นี่คือต้นที่ห้า ต้นที่หกอยู่ ติด ข้างล่าง เป็นทางลง บิณฑบาต ยามเช้า ติดตั้งใกล้โรงเรียน ตรงนี้เป็น ต้นไม้ก็ ไม่สามารถที่จะติดตั้งให้ แสง ก็จึงต้องอาศัย จุดที่มีแสงแดด ผ่าน ตรงนี้ก็ถ้า ไม่สว่างก็จะเพิ่มอีก ต้นหนึ่ง แต่ตรงนี้ก็เป็น หน้าโรงเรียน ก็ติดเอาไว้ ตรงนี้จะรับแสงแดดได้ดี นี่ก็เป็นต้นที่หก ก็ต้องลองดูกัน ใน เย็นวันนี้ มืดเมื่อไหร่ก็จะทราบว่า ประสิทธิภาพของการใช้ ไฟฟ้าโซลาร์เซลล์ มีความ สว่างไสวเพียงใด ก็จะขอยุติไว้แค่นี้ก่อน เดี๋ยวถึงเวลาจะ มา บรรยายบอกใหม่ สาธุ